ฮัลโหลสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าเลยนะก็เพิ่งไลฟ์สดส่งงานไปนะครับกับวันนี้ที่ผมบอกแล้วว่าวันนี้จะมีคิวการเคลือบแก้วเข้ามาทั้งหมด2คันนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับลูกค้าน่ารักมากผมโชคดีที่มีลูกค้าน่ารักมากทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากๆเลยนะครับที่มาตามคิวกันหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็น1คิวนะครับที่นัดกันมาข้ามอาทิตย์เลยกับรถ Toyota Vellfire สีขาวคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากนะครับที่เลือกโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro จะบอกว่าโปรแกรมนี้เหมาะกับรถสีขาวมากนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆที่ตัดสินใจทำตัวนี้นะฮะ เพราะว่าหลังจากการทำแล้วสีขาวจะดูมีความฉ่ำวาวมากขึ้นกว่าปกติอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เราพามาดูนะฮะขั้นตอนการทำเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเบอร์แรกของวันนี้จะลงที่ Mega Ceramic N1 ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งน้ำยาตัวนี้จะมีความหนาแข็งใส นะครับแล้วก็มีความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ซึ่งจะต้องอบอยู่ในห้องอบอินฟราเรดนะครับหลังจากการเคลือบแก้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ก่อนจะทำการเคลือบแก้วนะครับท่านทุกคนคงจะรู้ดีนะครับว่าร้านเราเนี่ยจะต้องเตรียมผิวกันอย่างยิ่งยวดก่อนนะครับซึ่งไม่ว่ารถจะมาใหม่ขนาดไหนก็ตามนะจะต้องเข้าห้องนี้นะครับจะบอกว่าที่ลากเรื่องมาขนาดนี้จะบอกว่ารถคันนี้ออกมาเรียบร้อยมากนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่มากๆเลยทีเดียวจะบอกว่าแทบไม่มีรอยเลยนะฮะให้เราต้องขัดกันนานนะครับทำให้เวลาในการทำเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้ผมเตรียมผิวเสร็จแล้วนะ รถเพิ่งรับเมื่อช่วงประมาณ9โมงเอง9โมง10โมง9โมง45 9โมงครึ่งผมรับรถตรงนั้นล้างเสร็จดูยางมะตอยเข้ามาเตรียมผิวจะบอกว่าตอนนี้เตรียมผิวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเคลือบกันในช่วงบ่ายตอนนี้เดี๋ยวขอให้พนักงานของเราหรือว่าช่างของเราไปกินข้าวกินปลาก่อนเพราะว่าหนึ่งนะฮะในขณะที่เราเคลือบแก้วเข้าไปเนี่ยเราจะหยุดระหว่างกลางคันไม่ได้ ซึ่งรถตู้เนี่ยจะมีความใหญ่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้างบนข้างๆรวมไปถึงข้างบน นะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับรถตู้นะครับจะต้อง ทำพร้อมๆกันเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าด้วยนะครับที่จะบอกว่ารถใหม่มากดูแลรถดีมากๆแล้วลูกค้าก็ ขยับวันมาให้เราเพิ่ม1วันนะครับก็จะมีส่วนลดให้เล็กน้อยนะสำหรับลูกค้าที่ น่ารักอย่างนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับโอเค กับคันนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งช่วงบ่ายเราจะทำการเคลือบแก้วกันนะครับแต่ช่วงนี้นะครับขอ ให้พนักงานเราได้พักสักครู่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ท่านเห็นนะนี่ยังไม่ได้เคลือบนะอันนี้แค่เตรียมผิวเสร็จนะท่านทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ารถมีความเงาใสแล้วใช่ เพราะว่าในกล้องอ่ะมันสื่อได้แค่เงาใสสะอาดอย่างเดียวแต่ว่าความใสจริงๆถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันใสกว่านะหลังจากเคลือบแก้วแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในห้องนี้ไอ้ไฟเหลืองๆทั้งหมดเนี่ยที่มองเห็นนะฮะ ถ้าเป็นรถสีดำจะเห็นเป็นสวิวหรืออะไรเยอะแยะมากมายแต่สีดำสีขาวเนี่ยจะต้องค่อยๆส่องเข้าไปซึ่งรถคันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยนะสำหรับรถสีขาวมุกของโตโยต้า ดูเข้าไปลึกๆจะเห็นเป็นผลึกเลยเห็นไหมสวยงามมากๆครับคันนี้เตรียมผิวเรียบร้อยอีกสักครู่จะเคลือบแก้วและที่ผมเกริ่นไว้หน้านี้ก่อนหน้านี้ก็คือคันนี้มาคันที่หนึ่ง มาตามคิวนะครับทำมาตามนัดเลยได้ทำก่อนแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวได้เคลือบแล้วก็ได้อบในห้องอินฟราเรด วันนี้แน่ๆกับอีกหนึ่งคิวฮะวันนี้ครับอยู่ด้านหลังผมแล้วนะฮะก็เป็นรถ โตโยต้าเช่นกันเป็น Toyota Fortuner ครับอันนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยสไลซิ่งด้วยก็คือรถของพี่หนุ่ยสไลด์ออนนั่นเองเป็น Toyota Fortuner สีดำนะฮะมีล้อแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เลือกโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Aqua Coat Pro นะครับใช้เวลาในการทำจริงๆอยู่ที่1วันกับรถที่มีสภาพใหม่ ใหม่นี่คือเอาใหม่จากศูนย์เลยนะ การทำงานจะน้อยหน่อยเวลาจะน้อยนิดนึงแต่ว่าคันนี้ผมขอเตรียมงานนิดนึงที่จริงรถคันนี้จะต้องมาประมาณพรุ่งนี้แต่ผมไม่ทราบ ว่ารอยจากการใช้งานมันมีเยอะขนาดไหนผมก็เลยจะเป็นต้องขอมาดูวันนี้ก่อนซึ่งเตรียมผิวกันเรียบร้อยสักพักหนึ่งแล้วนี่ยังมาตอยออกอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในห้องเข้าไปในห้องเห็นเราจะเห็นรอยนะครับจากการเช็ดถูขัดสีเป็นเรื่องปกติตรงนี้เราจัดการเองนะครับเดี๋ยวจัดการเองแต่เวลาจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสภาพที่มานะครับเดี๋ยวสวยแน่นอนนะครับกับโปรแกรมเริ่มต้นของทางร้านเรานะฮะ หลายคันวันนี้จะบอกว่ามุมนี้เห็นแค่ 2-3 คันนะครับกับมุมอีกมุมหนึ่งอันนี้รอส่งครับอันนี้ของเฮียเอกนะครับซึ่งโพสต์ไปเมื่อเช้านะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะมารับรถแล้วครับกับ BM Series 520D ฮะมาอยู่ห้องนี้แล้วจะบอกว่าโคตรเงาเงากว่าเมื่อเช้าอีกนะเห็นปะ จะบอกว่าในห้องเนี่ยมันเงาอย่างนี้เลยนะ เวลาดูข้างนอกก็จะเห็นส่องงานได้ถึงทั่วถึงมาอีกนะครับนี่อันนี้ของคุณพี่เอกนะครับอันนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับเงาไหมเงามากๆคันนี้พร้อมส่งนะครับรอเฮียเอกมารับอยู่นะครับ ก็มารับได้เลยยังมีอีกหนึ่งคันนะฮะที่ เราไม่ได้ลืมนะครับก็คือรถ Honda HRV อยู่ด้านนอกนะครับแต่ก่อนที่เราจะพาไปดู Honda HRV นะครับในร้านก็จะมีรถที่ให้เราดูเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น RX-8 Lady Z นะครับแล้วก็ในรวมในส่วนของรถของ ที่ 4 นะครับอันนี้ครับ Mustang ที่มา maintenance เมื่อวานแล้วก็มีคันหนึ่งก็คือตัว H1 เนี่ยครับงานเมื่อวานนะครับคือผมไลฟ์สดแทบไม่ทันเลย หลายอย่างมากจริงๆขออภัยนะฮะ แล้วก็มีคันหนึ่งตอนนี้นะครับอยู่ข้างนอกครับก็คือรถ Honda HRV ซึ่งตอนนี้อบ เคลือบไปแล้วรอบ2นะฮะแล้วก็อบเรียบร้อยแล้วนะฮะรอบที่2นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มอบรอบที่3กันช่วงบ่ายนี้เลยหลังจากทำ vellfire เสร็จนะครับโอเคนะเห็นไหม ไม่ได้ละเลยไปไหนนะครับทุกคันทำหมดแต่ไลฟ์สดไม่ทันจริงๆโอเคครับเยอะเหลือเกินนะช่วงนี้ครับขอบคุณลูกค้ามากๆครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆนะฮะโอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านจริงๆนะที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปจบด้วยภาพของการทำงานไม่ใช่ของการทำงานของรถที่รอเตรียมที่จะเคลือบช่วงบ่ายนะครับแล้วก็รอที่จะทำกันในช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้อาจจะได้เริ่มทำช่วงเย็นนะตอนนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านลูกค้าคุณดรีมนะครับในรถของ Vellfire ของคุณดรีมมาจากวังน้อยนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลา ไปทำงานต่อก่อนนะครับกินข้าวกินปลาด้วยนะครับสวัสดีครับ